สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับวันนี้เราคุยกับอดีตนักโทษในเรือนจำนะครับหลังจากที่เราห่างหายจากการถ่ายทำไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีผู้ชมต่อว่าเรามามากมายบอกว่าทำไมไม่ทำตอนนี้เรากลับมาทำแล้วนะครับและที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับประมาณช่วงเย็นๆเราจะมีเทปใหม่ล่าสุดมาให้ได้ชมกันและวันนี้ก็เป็นคุณหนูฮกชุนนะครับ EP ที่ 34 อย่างที่เราสัญญากันไว้นะครับว่าเราจะคุยกับคุณหนูจนถึง 50 EP แล้วก็ต่อไปยาวๆนะครับขอต้อนรับคุณหนูฮกชุนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่ไม่ได้เจอหนูมานานมากเลยฮะตอนนี้หนูทำมาหากินอะไรฮะ
ผมว่าขายของอยู่ที่บ้านมีน้ำแข็งใส แล้วก็ข้าวกล่องรับทำข้าวกล่องแล้วก็ลูกชิ้นตามงานตามอะไรอย่างนี้แล้วก็ขายเสื้อ
สนใจติดต่อได้ที่ ID
วิรยุทธ์ฮกชุน แล้วก็หนูฮกซุน
ก็ไปสอบกันเอาเองนะบ้านฟ้าเนาะถูกกฎหมายใช่ไหม
ถูกถูกถูก
น้ำแข็งใสนี่ถูกกฎหมายใช่ไหม
ถูก20 บาทถูก
มาเข้าเรื่องต่อนะครับตอนนั้นคุณหนูฮกชุนอยู่ที่ ลาดยาวแล้วก็เจอคุณฉุยบ้านใต้และคุณฉุยให้1,000 คุณฉุยก็ใจดีเนอะไม่รู้ไปติดหลงเสน่ห์อะไรกับคุณหนูก็ไม่รู้หรือว่าอยากจะเซ็ตย่อเธอ
ให้ 1,000 ไม่ใช่
เอาเล่าต่อเล่าต่อวันนี้พี่จะพูดน้อยลงนะเราจะพูดน้อยลงนะเพราะคนชอบด่าบอกว่าไปขัดขวางหนูกำลังเล่าเล่าเลย เล่าเลยจะไม่ขวางทางด้วย
<laughs> ผมก็อยู่แดนหนึ่งอยู่ผมมีเมนเดย์มีเอสคอไลน์แล้วก็ปอนตลิ่งชันพวกไกด์พวกน้องๆอะไรพวกเนี้ยเอโจน อยู่กันก็วันหนึ่งก็ทำอะไรเล่นบอล แล้วผมก็ไปรู้จักเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง อันนั้นเขาว่าพี่จำได้ไหมคนที่โยนกุญแจรถให้ผมอะ รถ chopper อะ
พี่จำได้ผู้คุมคนนั้นน่ะมันให้หนูขี่ chopper ถามว่าหางม้าพระเจ้าตากอยู่ไหนกุนตีนพูดตรงๆนะที่พี่เจอนะพี่จะบอกเขาเลยนะหนู
ว่า
เล่นหนูให้หนักกว่านี้เลยเล่นเบาไปอ่ะเล่าต่อเลยจ้ะ
เพื่อนผมไอ้บอยก็ไอ้เมนเดย์อ่ะบอกให้หนูกูอยากคุยกับหัวหน้าว่ะ เฮ้ยมึงคุยอะไรอ่ะมึงซื้อน้ำซื้อหนมมาก่อนเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเบิกทาง เราก็เข้าไปเลยอยู่หนามบอลนะเขาก็นอนเปดูบอลนะแดนหนึ่งเราเข้าเลยกับเพื่อนเราสองคนเอาบีบขาเลยบอกพี่เอาดิ เนี่ยเพื่อนผมมีอะไรจะคุยด้วย มันก็คุยกันนะเราก็ไม่ฟังเราก็นั่งดูบอลไปนะพอมันคุยจบกันนะเขาคุยกันจบปุ๊บแล้วบอกพี่ ผมเนี่ย ตอนเนี้ยผมพูดตรงเลยผมขอยืมก่อน มึงยืมอะไรวะ ตอนนี้ของผมแม่งยังไม่มา ผมยืมก่อน20 เมตรไดห้าคือเขากินอยู่เหมือนกันเขาถีบผมเลยนะว่าไม่ให้ <laughs> บอกพี่เดี๋ยวยาผมมาเดี๋ยวผมคืนให้เขาไม่ให้แต่เจ้าหน้าที่คนนี้พกเหล็กนะ เขาจะพกเหล็กไว้เขาแบบว่าเจ้าหน้าที่แบบจิโก้อะจิโก้คนนี้จิโก้ดีพอเราได้ไปคุยกับเขาได้อยู่กับเขาเขาโอเคเลยโอเคเลย เขาก็จะถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเดินเลยไฟกูอะ ไฟกับกูเปล่าเหล็กมีเปล่าไฟกับกูเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะที่เขาพูดนี่คือเขาพูดเล่นหรือเอาจริง
เขาพูดจริง
เอ้ย
เขาพูดจริง
ทำไมผู้คุมกวนตีนกับนักโทษอย่างเงี้ย
แต่ไม่มีใครไปไฟอะไรกับเขาหรอก
ใครจะไฟกับเขาไฟก็แพ้เด็กแพ้ทุกทาง
แพ้ แพ้แค่จับเหล็กก็แพ้แล้ว
แต่เป็นพี่พี่จะบอกเขาอย่างหนึ่งป่ะ ไฟกับพี่ก็ได้นะ แต่ว่าพี่ต้องออกจากการเป็นผู้คุมแล้วก็ไปทำผิดและเป็นนักโทษแล้วเข้ามาเจอกัน
<laughs> อย่างนั้นเขาไม่เอาดิ <laughs> เขาไม่เอาดิแบบนั้นอ่ะอยู่เขาแต่เขาเฟี้ยวผมเคยเกมเหล็กนะแต่ผมแบบไม่ได้เกมคามือผมนะคือแบบผมมีเรื่องไง มีเรื่องกันปุ๊บแล้วก็ทีเนี้ยเกมเจ้าที่ก็พาผู้ช่วยอะไรมาเลยโหตีผมอะพี่เชื่อไหมตีแบบ เป็น หัวหน้าฝ่ายอะผู้แดนนะผู้แดนเขาตีหนีบคอผมเลยนะพี่หนีบคอผมอะแล้วเอาก้องตีผมอะตึ้มตึ้ม แล้วก็กระบองอีก กระบองนี่แบบหักเลยนะตีหลังผมอะผมไม่ไหวอะพี่ผมอะดิ้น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 แล้วผมเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะอะเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะเลยนะบอกผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวยังไงผมก็ไม่ไหว บอกมึงออกมาบอกผมไม่ออก ทุกคนมันเข้าโต๊ะได้เข้าได้พี่ถ้าเจอเหลี่ยมเสานี่หม่งได้หม่งเจอตู้ปลานี่หม่งได้หม่ง แล้วทุกอย่างมันอาจจะหยุดมันจะหยุดไม่งั้นเราก็โดนอยู่งั้นนะพี่มันไม่ไหวเขาบอกมึงออกมากูไม่ตีมึงแล้ว แล้วมึงบอกมาบ้านมึงมีใครมั่ง บอกผมไม่รู้เหมือนกัน แม่งบอกเอาปากกากระดาษมา เขาเอาปากกากระดาษมาให้ผม ผมก็นั่งผมไม่ได้เขียนชื่อว่ามีใครมั่ง เฮ้ยผมไม่เขียนนี่หว่าคิดใจกูเขียนไม่ได้เขียนไปเสียเลยแม่งเป็นการจี้กันเนี่ยจี้ว่าในบ้านเรามีใครมั่งผมเลยบอกอย่างเงี้ยหัวหน้าไอคนที่นั่งอยู่หน้ากองงานเนี่ยหัวหน้าไปถามพวกมันดีกว่า ว่าใครมันอยู่กับผมมั่ง เขาบอกมึงเอาแบบนั้นเหรอเอาแบบเนี้ยหัวหน้าผมสบายใจแบบเนี้ยเขาก็เลยไปถาม ไอ้บอมยังยกมือเลยพี่ไอ้บอมขี้คุกเขียนรูปเนี่ย เขาออกมาถามว่าใครอยู่กับไอ้หนูมั่งไอ้บอมยกหลายคนยกหลายคนอยู่ ยก แล้วก็ พาขึ้นไปบนตึก เนี่ยหัวหน้าคนเนี้ย ที่เขา ขับยองแจ๊ผมนะเขาบอกไอ้หนูเหล็กอยู่ไหน มึงมอบกู มอบจบไม่มอบเจ็บ ผมก็เรียกเพื่อนผม บอกหัวหน้าใจเย็นผมเอามาให้มอบจบนะจบถ้ามึงไม่มอบมึงเจ็บมึงรู้อยู่นะ โอเค จัดไป ผมก็เรียกเลยไอ้มงไอ้จูมงไอ้มงมานี่ ไอ้มงมันอยู่กินอยู่กับผมใช่ไหมไอ้มงมานี่ มึงไปเอาเหล็กมาให้กูอันนี้ตรงไหนก็ได้ บอกไปหยิบตอนนี้ก็เกมกูเกมแล้วกูเกมแล้วเพื่อน เกมแล้วให้กูมอบไม่มอบเนี่ยมอบจบไม่มอบเจ็บ มึงไปเอามาเลยอยู่ไหนมึงไปเดินไปหยิบมาเลยเนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยมึงหยิบมาเลยเชื่อพี่เชื่อไหมมันเอาเหล็กที่ไหน
ที่ไหน
หน้าร้านค้ามันจะมีกองทรายอยู่ มันจะมีกองทรายอยู่มันเอามือล้วงไว้ในกองทรายอ่ะหาสักพักหนึ่งอ่ะ เอาพักหนึ่งแล้วดึงเหล็กออกมา ไว้ในกองทรายนะ มันไม่ได้เซฟเลยว่าปึ๊บปึ๊บแม่งเสียบไว้ในกองทรายอ่ะเพราะทรายกองนี้เขายังไม่ใช้งานเนี่ย ไว้ปุ๊บหยิบมามึงห่อผ้าเช็ดหน้ามาดิ ถืออะไรโจ้งๆอย่างเงี้ยห่อผ้าเช็ดหน้ามาให้ผมว่ายื่นให้พี่เลยอ่ะพี่ผมมอบแล้ว บอกแค่นี้แหละแค่นี้ก็จบ ผมไม่โดนตีเลยนะขึ้นตึกไปอ่ะ ก็มีในบ้านผมเพื่อนผมนั่งอยู่ด้วย ผมบอกพี่ ไอ้พวกนี้มันไม่เกี่ยว คือเรื่องแม่งมาจากผม ไม่ต้องไปขังซอยพวกมันถ้าจะขังขังผม
แมนแมน
พระเอกขังผมอย่าไปขังพวกมันสงสารพวกมันแล้วผมเพิ่งลงซอยมาได้10 วันมั้ง ตีไป10 วัน เพิ่งลงซอยมาหมาดๆเลยแล้วมาถึงก็ฉายเลยผม เสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นซอยเหมือนเดิมขึ้นคนเดียว
ใครหลบได้หลบใครมีตู้ ไปหม่งคืออะไรอ่ะ
คือมงเสาพี่
หม่งสาวเพราะว่าอะไร
คือเนี่ยพี่เห็นเสาไหมมันจะมีเหลี่ยมเสาอะ ถ้าเราโดนตีอะ เราโดนตีใช่ไหมโดนเจ้าหน้าที่ตีแบบไม่มันไม่ไหวแล้วอะคือร่างกายเรารับไม่ได้แล้ว ถ้าเราหม่งเสาได้เราหม่งเลยหม่งให้เลือดมันออกพี่เอาหัวเนี่ยหม่งเข้าไป
อ๋อ
เอาหัวเนี่ยหม่งเข้าไปเลย
เจ้าหน้าที่ก็จะหยุด
จะหยุด
โอ้หม่งเสาก็คือหัวไปโหม่งอะเหมือนโหม่งตะกร้ออะหม่งเสาเข้าใจแล้ว
ใช่ จะตู้ปลาก็หม่งตู้ปลาไปเลย
เอ้ยตู้ปลามันเป็นกระจกนะมันเป็นแหลมๆเลยนะ
หม่งไม่แตกไปเลยพี่ จากใหญ่อยู่แล้วให้ใหญ่โตไปเลยทีนี้เสียตังค์อีก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคยังไงยังไงหม่งเสาหรือว่าหม่งตู้กระจกได้ยังไงก็เจ็บตัวน้อยกว่าโดนผู้คุม
ใช่
ง่าย
มันจบไหมพี่
มันจบโอเค
มันจบเราไม่ไหวแล้ว
เอาเล่าต่อเลยเล่าต่อเลยเมื่อกี้เราจากถูกแมนแมนยอมโดนคนเดียวก็ขึ้นซอย
ขึ้นซอยผมว่าขึ้นซอย ผมขึ้นซอยแดนหนึ่ง แดนหนึ่งเหมือนเดิมขึ้นซอยไปผมอยู่บนซอยก็เหมือนเดิมเราก็ เพื่อนฝูงเราข้างล่างก็ส่งกับข้าวส่งแกงส่งไข่เจียวขนมอะไรขึ้นให้เรา ไม่ต้องห่วงอยู่ซอยมันเหมือนลำบากอะพี่แต่พอเราอยู่ได้เราต้องอยู่ได้นะถ้าเราไปอยู่ซอยแล้วเราแบบ ยังฟุ้งอยู่ยังกอยังจะบินอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบเครียด เครียด
ซอยที่อยู่คนเดียวป่ะหรือว่าอยู่หลายคน
แดนหนึ่งอยู่หลายคนพี่
โอเค
คือ10 คน10 คนไปเป็นห้อง10 คนก็อยู่10 คน
ก็ยังดียังได้มีคนคุยด้วยไม่ต้องคุยกับกำแพงเพราะบางที่แบบว่าซอยต้องอยู่คนเดียว
ใช่นั้นขังเดี่ยวอันนั้นขังเดี่ยวคุยกับมดมั่งอะไรมั่งบางคนนะแต่ผมไม่เคยนะ <laughs> ผมมีแต่เลี้ยงมด <laughs> ผมว่าขึ้นซอยก็อยู่ก็ได้อยู่ได้อยู่ซอยได้แล้วผมอยู่ได้ไม่นานซอย ผมก็เรื่องตก คำสั่งขัง3 เดือน คำสั่งมาจากบางกวางนะ3 เดือน งดเยี่ยมญาติ3 เดือนตัดบรรลด60 วัน ก็ตัดทุกอย่างก็ย้ายจากแดน1ไปแดน5ไปแดน5 แต่ตอนที่อยู่แดนหนึ่งพี่ช่วงปี54นะน้ำท่วมหนักเลยนะ
จำได้น้ำท่วมใหญ่
ใช่หนักเลย พี่เชื่อไหมแม้แต่ ข้าวอ่ะข้าวที่ข้าวหลวงนี่ว่า เรากินไม่พอนะพี่ ไม่พอเรากินได้แค่นี้ก็คือเราไม่สามารถที่จะเก็บไว้กินตอนดึกได้ แล้วมาม่าปลากระป๋องกาแฟทุกของกินนมทุกอย่างคือจะไม่มี เพราะว่างดเยี่ยมญาติ ทั้งเรือนจำ น้ำมันท่วมพี่
น้ำท่วมเข้าไปถึงในเรือนจำมะ
ไม่ถึง
อ๋อข้างในยังแห้งปกติ
แห้งปกติคือ เขาจะเจาะกำแพงแล้วก็มีปั๊ม ดูดออกแต่น้ำมันเข้ามาไม่ถึงเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเขาจะกั้นกระสอบหมดเลย รอบเรือนจำเลยน้ำไม่เข้า น้ำไม่เข้าแต่ข้างในน้ำไม่เข้าแต่ ข้างในไม่มีอะไรกิน
น้ำไม่เข้า ของเยี่ยมก็ไม่เข้าด้วย
เข้าด้วยนี่มันโหนพี่คือโหนกันหมดเลยแล้วซอยยิ่งโหน พี่เชื่อไหมผมขอข้าวห้องตรงข้ามอ่ะกลางคืนผมหิวอ่ะ แม่งให้ผมมาแค่เนี้ย พี่เคยซื้อข้าวถ้วยป่ะล่ะไอ้ข้าวถ้วยอ่ะไอ้3 ก้อน10 บาทอ่ะ
เออเคย
เอาแค่ถ้วยเดียวนะ น่ะให้มาแค่เนี้ย ปึ๊บไอ้ห้องข้างๆเห็นน่ะ บอกซูนขอครึ่งดิ
กูยังไม่พอกินอยู่นะยังเสือกจะมาขอเครื่องอีก
ตูนขอครึ่งดิ ผมก็ต้องแบ่งครึ่งให้มันอีกไอ้ห้องข้างอ่ะ แล้ว
ใจดีนะเนี่ย
มันนับเม็ดกินได้แล้วพี่อยู่10 คนน่ะ ข้าวก้อนแค่นี้ผ่าครึ่งไว้เหลือครึ่งนึงอ่ะ กินยังไงอ่ะ กินยังไงอ่ะกินไม่ได้นะผมก็เลยตัดสินใจเลยไม่ไหวเว้ย ผมเขียนจดหมายเลยพี่ ผมเขียนจดหมายเลย บอยเพื่อน กูหิว มันก็ไม่มีมาม่าลังหนึ่ง500ทุกอย่างแพงหมด บอยเพื่อนกูไม่ไหวกูหิว มึงส่งตัวใหญ่มาให้กูหน่อย น้ำแข็งตัวใหญ่
ส่งเลยนะ ตัวใหญ่อ๋อโอเคโอเคตัวใหญ่นะเข้าใจนะเข้าใจนะอย่าให้พูดเยอะนะเข้าใจนะ
อย่าให้พูดเยอะ <laughs> ส่ง
YouTube เขาไม่พูดเยอะเนาะเข้าใจนะโอเค
<laughs> ส่งตัวใหญ่มาให้กูหน่อยพร้อมโดเรมอน
โดเรมอนโอเคเข้าใจนะ
เข้าใจนะโดเรมอน
เข้าใจนะแต่กูไม่เข้าใจแต่คนดูเข้าใจนะโอเคต่อ
<laughs> ส่งมาให้หน่อยผมก็ทำเรือเลยผมนั่งนะผ้าผมเป็นผ้าผมไอ้ TPI อ่ะ ที่มันเป็นเหมือนไหมพรมอ่ะพี่เราก็มาดึงเส้นมันออกใช่ไหมดึงเส้นมันออกแล้วเราก็มาฟันกัน ฟันทำให้มันแบบว่า สี่เส้นเนี้ยมาฟันแยกทำให้มันเป็น มันแข็งแรงขึ้นนะพี่
แล้ว
ต่อช่วยกันทำเลยนะในห้องแล้วผมก็ทำไอ้นี่ลูกหนูใช้กระจัดเล็บเลยแล้วก็ทำมีเชือกดึงหางแล้วก็หนังข้างทั้งหัวมันจะเป็นหนังยาง ทำเสร็จนี่ผมก็ลอดมือออกไปเลยหลังห้อง มันเป็นตัวทีพี่เราต้องยิงเฉียงอะไรเงี้ย คือให้เข้าห้องนู้นอ่ะ ยิงไงก็ได้ให้เข้าหน้าต่างห้องนู้นได้อ่ะ ถ้าเข้าไม่ได้มันก็ตกลงไป กระเบื้องข้างล่างห้องพักเวรก็อยู่ตรงนั้น มันก็ต้องวัดดวงอ่ะพี่ไม่ไหวอ่ะ ผมยิงอยู่ประมาณ 3-4 ทีอ่ะ คิดดู1 2 3แม่งตกอะพี่ทีสุดท้ายแม่งเข้าหน้าต่าง ปุ๊บเข้าไปเลยหูดีใจไอ้ห้องนั้นเขาก็โผล่มาเลย มันก็แกะจดหมายใช่ไหม คือจดหมายเราเขียนรายละเอียดแล้วให้มันยิงต่อไปให้เราใช่ป่ะไปหาเมนเดย์ปุ๊บแต่เรือมึงต้องปล่อยออกมานะค้างไว้แบบนั้นนะแล้วมันก็สาวเชือกไว้อีกหูเชือกเรายาวมากพี่ไม่ต้องห่วงสาวเชือกเข้าอีกเราก็รอเชือกมันก็ค้างห้อยอยู่กันนะเราก็รอสักพักมันกระตุกเชือก ปุ๊บแม่งโผล่หัวมาแล้วก็โผล่ เราก็สาวกลับมันมีผูกอะไรมาด้วยนะผูกมาด้วยห้อยนุ่งแนงนุ่งแนงมาเราก็กลับ โอ้โหพี่เชื่อไหมน้ำแข็งซิปนึงอะ ตัวใหญ่อะซิปนึงอะซิปเล็กอะ
เออไม่ต้องเยอะตอนนั้นตรงนี้ไม่ต้องเยอะตรงนี้ไม่ต้องเยอะเออนะ
ตอนนี้
ไม่ต้องเล่าเยอะไม่ต้องเล่าเยอะข้าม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 หน่อยแล้วไงต่อ
แล้วปุ๊บ มีเนี่ย มันเป็นน้องผมแหละ คือน้องเหมือนน้องอ่ะอยู่ในห้องมันก็รุ่นน้องอ่ะนะก็คือน้องไอเนี่ยผมย้ายมาวันแรกเลยผมจำได้เลย ผมขึ้นซอยมาวันแรกเลยย้ายแบบบางขวางขึ้นมาเลยแม่งมาแบบว่า พี่ ผมมาติดตามพี่มานานแล้วนะรู้จักชื่อพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยผมอยู่กับคนนี้อยู่กับไออาร์ตมั่งไอแอลมั่งไออาร์มมั่งไอปามันอยู่กับทุกคนเลยไอตรงไอตีคือมันอยู่กับทุกคนแล้วมันเล่าแบบ โอ้โหมันเป็นนักเล่าเลยพี่ จริงๆถ้ามันออกมาแล้วพี่ถ้าให้มันนั่งเล่านะ10 ปีก็ไม่จบ
เหรอมันชื่ออะไร
มันชื่อออฟ
ออกมายัง
ยัง
เหรอ
มันชื่อออฟปูด
เหรอเอาตู้นะถ้าออกมาทักทายพี่หน่อยนะพี่อยากคุยด้วย
เนี่ยให้มันเล่านะนักเล่าแบบมือหนึ่งแล้วเผยเอิญวัดใหญ่สู้ไม่ได้ด้วยจริงๆปึ๊บแม่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บวันนั้นผมไม่ได้เรื่องเลยผมแม่งปั่นกูนั้นมึงไม่ใช่แก๊งโอรสแล้วมึงบอกว่ามึงไอโอรส ผมมาเรียกมาเลยออฟมันนี่ นั่งคนละฝั่งกับพี่นะ ผมยัดไปเลยเม็ดเบลเลอร์นะ ผมทีมันทีผมทีมันที ไฟกันเลยผมทีมันที แป๊บเดียวพี่มันไม่ไหว มันหลุดนะไม่เตะหน้าเขาเลยนะ ไอออฟเนี่ยเตะหน้าเลยว่าออฟมันทำเขาทำไมอ่ะบอกพี่มันจะเอาผมมันจะซีเยผมคือจะซีเยมันนะบอก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มึงมั่วแล้วไม่มีใครเขาพูดอะไรกับมึงเลยกูนั่งเล่นไพ่กันอยู่เนี่ยแต่มันเดินตีวนเนี่ยเดินตีวนเนี่ย นั่งเล่นไพ่อยู่พักไปยักษ์อีกไอ้ยักษ์ด้วย ไอ้ยักษ์เขายืนอยู่บนบล็อก มันบีบสิวพี่บีบท่าไหนวะคือแบบท่ายากอะ บีบ
อันนี้คือท้าบีบสิวเนาะ
ท่าบีบสิวใช่แบบท่ายากอ่ะมันบีบสิวอ่ะ
เออเออเก๋ไว้
พี่ลองดูเลยท่ายากลองไปบีบดู แบบเพื่อนผมว่ายังเคลียร์ไอ้ออฟพอไอ้ยักษ์มึงจะทำอะไรมัน มึงมานี่ไอ้ยักษ์ มึงมาทำอะไรออฟเอาเนี่ยพี่แม่งด่าพ่อผมมั่งด่าแม่ผมมั่งจะกระทืบผมมั่งอะไรผมมั่งไอ้ยักษ์มึงทำแบบนั้นน่ะ
จริงป่ะเออ
คือหนึ่งเลยยักษ์นี่แม่งก็คือเข้าตาผมอยู่แล้ว
อืม
เข้าตาผมอยู่แล้ว
เอาจากจะเล่นมัน
ใช่
อืม
ส่วนหนึ่ง
เออเออ
ปึ๊บบอกไอ้ยักษ์มึงไปทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นได้ยังไงไอ้ห่าอยู่ด้วยกันมีก็กินด้วยกันทำไมมึงทำแบบนั้นวะ มึงมอบกูดีกว่าจบมันมอบผมนะถูตัวมันใหญ่มากเลยพี่ตัวประมาณเตี้ยกว่าไอโยหน่อย ไอโยนักกล้ามอ่ะ
เออโยลายตัวใหญ่มาก
เขาเรียกไอ้ยักษ์อะพี่แต่ผมใส่เลยชุดหนึ่ง แต่มันก็ไม่ไหวนะมันก็ตะโกนนะ มันถีบประตูแล้วครับประตูห้องอะพี่ พี่ครับไม่ไหวแล้วครับมันจะฆ่าผม
อืม
โอ้ยยักษ์ใจเย็นไอ้ยักษ์มึงใจเย็นไม่มีใครทำอะไรมึงแล้ว มึงเงียบก่อนแม่งถีบประตูใหญ่เลยปัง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  แต่ข้างล่างตะโกนมาเลยมีอะไร ซอยครับซอยครับห้องนี้ห้องนี้ห้อง72นะผมอยู่ปึ๊บแม่งขึ้นมาเจ้าที่ขึ้นมา
อืม
บอกมีอะไรกันบอกไอ้เนี่ยชี้มาให้ผมไอ้เนี่ยแม่งจะฆ่าผม
เฮ้ย
บอกเฮ้ยยักษ์มึงพูดแบบนั้นน่ะ
อืม
หูตัวมึงเบ้อเร่อเลยดูตัวกูนิดเดียวกูจะไปฆ่ามึงได้ไง
อืม
มีแต่มึงอะจะฆ่ากู
เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมฮะคือเราเห็นไหมฮะว่าคุณดูที่เขา ทอแหลใช้ได้เหมือนกันเนาะทั้งที่ความจริงมันเป็นยังไงเอาไงเอาตอแหลไงต่อ
มันก็ต้องมีมั่งพี่
<laughs> ถามว่าเก่งเนอะ
คือ เราระงับเหตุไงเป็นเหตุการณ์ที่เราระงับเหตุ
เออ อืม
แต่ทีเนี้ยมันโดนนิดโดนหน่อยมันก็ออกลูกไม่ไหวอย่างเงี้ยเปาะ
เออเปาะบางบาง
เปาะบาง
อืม
ปึ๊บ บอกยังพูดดีๆมึงถามคนในห้องดูดิ มึงไม่โดนตัวมึงเลย
อืมอืม
ผมพูดอย่างนี้จริงนะ
อืม
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ ผมก็หันมาในห้องเฮ้ยมึงเก็บนี้ยัง โทรศัพท์ ยาเก็บดีดีแล้วพี่ ดีแล้วนะโอเค เอา เปิดห้องเลยปึ๊บเปิดห้องนี่คือต้องมีการค้นห้องออกจากห้องก่อน
เออ
เพราะเปิดห้องปุ๊บเอายักษ์ออก ปุ๊บแล้วผมออกคนทุกคนนะ ผมก็ไปนั่ง ปุ๊บไอ้ยักษ์ก็ชี้ผมเลย เนี่ยมันไม่มีใครเลยมันคนเดียว ผมถามมึงเอาออกวะเนี่ยไอ้ save ไว้ดีวะเนี่ยแต่มันเอาออกมาพี่น้องผมอะ
อืมเอาของออกมา
ทั้งโทรเอาของออกมา
อืม
คือเดินสวนออกเลย
ใช่
มันแก้ผ้าผ้าเช็ดตัวผืนเดียวพี่แล้วมันจับไว้อย่างเงี้ย แก้ผ้าไม่ได้ใส่เลยอย่างเงี้ยเจ้าที่เขาก็ไม่ได้ค้นอะไรว่าเขามันเปิดมามันแก้ผ้าไม่มีอะไรแต่มันถืออยู่ในมือ
อ๋อ อืม
แล้วก็ส่งให้ห้องอื่น
อืม
ส่งให้ห้องอื่นแล้วเขาเข้าไปค้นในห้อง
อืม
เสร็จปุ๊บ เอาไป ผมก็ลงมาข้างล่าง ไอ้ยักษ์เขาก็นั่งอยู่ตรงบันไดแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรผมนะ ผมก็ลงมา ก็ทำบันทึกเจ้าที่เขาก็ทำบันทึก ว่าผมทำร้ายร่างกายไอ้ยักษ์
อืม
บอกพี่ผมไม่ได้ทำ ผมก็ยังปากแข็งเลยนะพี่ผมไม่ได้ทำ
อืม
มึงแหละมึงแหละมึงสดมากเหรอไอ้ <laughs> ยักษ์ไอ้ยักษ์ <laughs> มึงอะมึงสดเหรอเอากูไหมเอากูไหม
เออพูดคุยใช้ได้เออเออ
ผมก็นั่งขำว่ายักษ์เป็นไรเนี่ยเป็นไรผมก็คุยมันนะเป็นไร เมื่อกี้เห็นเป็นอย่างนี้เลยนะแต่สดจังเลยนะยักษ์มึงทำไมกับกูที่ไหนก็ได้หนูมึงอะที่ไหนก็ได้บอกยักษ์ใจเย็น
อืม
เจ้าทีบอกยักษ์มึงนั่งมึงอยู่เฉยคือนั่งคนละฝั่ง มึงอยู่เฉย ปึ๊บ อาจารย์เคก็อยู่อาจารย์เคเขาก็อยู่เขาโดนกักอยู่ข้างล่างอาจารย์เคเขาก็ยืนดูเขาก็ขำมานะ ปึ๊บ ทำบันทึกเสร็จ เขาจะให้ผมเซ็นแล้วให้ผมเซ็น ผมหยิบปากกาแล้ว ไอ้ยักษ์แม่งทำไงอะพี่
ทำไม
มันเดินมาแย่งปากกาผมอะ
อ้าว เพื่อ
บอกไม่ใช่มัน ดูมันดิ เนี่ยแย่งปากกาผมกำลังจะเซ็นเนี่ยพี่ไอ้ยักษ์ดึงปากกาออกเลยไม่ใช่มันไม่ได้ทำอะไรผม
เอาเธอยักษ์เปลี่ยนใจอ่ะ
ไม่รู้
อะไรของมัน
ผมไม่รู้มัน
มันคงกลัวหนูแหละ
โกรธมันโกรธ
เออ
แต่เราทำไม่ได้ทำเยอะทำอะไรแบบว่ารุนแรงมากมายใช่ป่ะ แต่น้องผมก็เดินลงมาอีก
เออ
เหตุการณ์พอดีกันเลยนะ ระหว่างที่เซ็นไอ้ยักษ์ดึงปากกาไม่ใช่มันไม่ได้ทำผมน้องผมเดินลงมาไอ้แป๋งชื่อแป๋ง
อืม
บอกพี่ผมเป็นคนทำเอง
อืม
แล้วผมมองหน้าไอ้แป๋ง อะไรของมึงเนี่ย มึงจะมารับอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้วะ <laughs> มึงจะมารับอะไรตอนนี้มันจะจบแล้วเนี่ยไอ้ยักษ์มันไม่ได้ชี้กูแล้วเนี่ย
อืม
พี่ผมทำมันเองไอ้ยักษ์อะ
เออ
ไม่ใช่พี่หนู
เออ
เราก็นั่งแล้วตั้งมึงไว้แป๋งอ่ะแป๋งมึงเซ็น
เออเอาแปลงรับจบอืม
ไอ้แป๋งรับจบแป๋งรับให้เปลี่ยนจากชื่อผมเป็นชื่อไอ้แป๋งแล้วแป๋งก็เซ็น
อืม อืม อืม
ส่วนไอ้ยักษ์กับผมก็คือแยกห้องกัน ต้องแยกห้องกันเพราะไอ้ยักษ์ก็คงอยู่กับผมไม่ได้แล้วแหละ มันไม่อยู่หรอกไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้มันไม่อยู่แล้วพี่เป็นพี่พี่อยู่กับผมอีกวะล่ะ
โอ้ยพี่ไม่อยู่หรอก กลัว บอกเลยกลัว
ผมว่าขึ้นห้องไอ้แป๋งขึ้นห้องแล้วก็มานั่งคุยกันไอ้ยักษ์มันเป็นอะไรของมันวะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูกำลังจะเซ็นแต่มันแย่งปากกาไม่ให้กูเซ็นมันบอกว่ากูไม่ได้ทำมัน แล้วมึงก็เดินมาพอดีเลยไอ้แป๋งพี่ผมไม่ได้คนทำเองไม่ใช่พี่หนูประจวบกันเลยพี่เหตุการณ์ ผมก็อยู่ห้องเนี้ย ผมก็อยู่แล้วแม่งเอาไงวะแม่งโทรศัพท์แม่งเซฟยังไงดีวะผมก็ไปนั่งหลังห้องไอ้ตรงที่ว่ามันจะต้มน้ำอ่ะ ตรงนี้กำแพงมันจะดำมากเลยเป็นเขม่า ควันนะ ผมก็ไปนั่งดู ไอ้ตรงนี้มันน่าจะได้เว้ยเซฟ คือเราไม่ได้เจาะกำแพงไม่ได้อะไรนะน่าจะได้ ก็คือเอาเนี่ยตูดถ้วยอะที่มันดำที่เราต้มน้ำทำกับข้าวอะไรพวกเนี้ย มาถูกับกระดาษเนี่ยให้มันดำหมดเลยพี่ ให้มันดำแล้วเราก็เอากาวเนี่ยแปะเอาโทรศัพท์แปะกาวแปะเอากระดาษปิดทับเพราะมันดำพื้นเดียวกันหมดอะพี่ สีดำมันมองไม่เห็นนะ
อืม
พี่เข้าห้องไปเนี่ยมันดำอย่างเงี้ย มันมองไม่เห็นว่าเป็นอะไรนะ นูนออกมาก็จริงแต่มันไม่เห็นนะ ไอ้กระเด็กห้องเขาบอกอุ้ยจานทำไม่ได้หรอกแม่งเห็นบอกเฮ้ยไม่เห็นหรอก มันเล่นแล้วผมเสียความมั่นใจอ่ะในห้องอ่ะ ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ เอ้าไอ้ที่ไม่ได้ก็ไม่ได้วะเราทำยังไงไม่ได้ทีนี้ผมก็ไปนอนตรงที่นอนผมเนี่ย ผมมาเคาะกำแพงดู เฮ้ยกำแพงนี้แม่งน่าจะได้เว้ย โหตะปูประตวงพี่เชื่อไหมผมขูดแม่งอย่างเงี้ย 3-4 วันอะมือผมพังหมดเลยนะ มันเหมือนปูนมันเก่าอะ
เออเออ
ทรายมันเยอะอะมันมีแต่ทรายลงมาปูนมีนิดเดียวอะ
อืมอืม
ขูดเป็นรูเลยนะ
อืม
ไอในห้องก็บอกจานไม่ได้ ตรงนี้ไงไม่ก็เห็นอีก
อืม
เอาตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นมึงว่าตรงไหน ตรงไหนได้
แล้วตรงไหนล่ะ
ในขัน
ขัน
ในขัน
ขันน้ำ
ขันอาบน้ำใช่
อืมทำไงอ่ะ
ขันมันมาตัดขอบบนออก
คุณผู้ชมนึกมโนภาพนะขันน้ำตัดขอบบนออก
ใช่
แล้ว
แล้วก็มันจะมีต้องใช้ขัน2ใบ
ขันสองใบ
ไอ้ที่ไม่ได้ตัดใบหนึ่ง
อืม
กับที่ตัดใบหนึ่ง
แล้ว
เราก็เอาโทรศัพท์อะวางไว้ขันที่ไม่ได้ตัด
เออ
ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ใบที่ตัดแล้วอะตัดออกอะตัดข้างบนออกอะแล้วก็กบเร็วลงไปฟึบ
อืม
โทรศัพท์ก็อยู่ในนั้นอะ มันก็เหมือนขันที่ว่ายังไม่ได้ใช้ขันใหม่เหมือนขันธรรมดาพี่ ภาพลวงตาเหมือนกัน แล้วเราก็ใส่แกงลงไป ใส่แกงลงไปคือขันเนี้ยเราใส่แกงขันใส่แกง เขาไม่มาค้นแกงหรอกพี่
อืมฉลาดเนอะ
ฉลาด
ฉลาดอย่างนี้ไม่ควรจะอยู่ในคุกเนอะ
<laughs>
เอาเป็นว่าเขาเป็นคนดีปัจจุบันเป็นคนดีแล้วเป็นพ่อค้าขายน้ำแข็งใสถ้าติดตามก็แอปฟ้านะหนูฮกชุนแล้วก็ไปติดตามอุดหนุนก็ได้เขาจะเป็นคนดีต่อไปนะจริงๆเขา จะเลวหลายครั้งนะแต่ว่าพี่เป็นคนตักเตือนเขาเองว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยจริงๆความดีของหนูฮกชุนเนี่ยส่วนหนึ่งต้องชื่นชมพี่ด้วยเนอะขอบคุณคุณหนูฮกชุนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @tv999